วันนี้เดี๋ยวเราจะมาจองเลขนะครับ เลขทะเบียน จักรยานยนต์เขาบอกให้มาตึกสองชั้นสี่แต่วันนี้เขามีช่วงโควิดเขาให้มาจุดคัดกรองก่อนฝั่งซ้ายเดี๋ยวไปดูดิ ประตูซ้าย นะครับ จะมาจองเลขทะเบียนจักรยานยนต์นะครับ
ชั้นสี่เลยค่ะ ขึ้นลิฟต์หรือขึ้นบันไดกลางก็ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ ชั้นสี่ครับ ตอนนี้ถึงชั้นสี่ละถ้าเราไม่รู้อะไรที่ดีที่สุดคือถามประชาสัมพันธ์ สวัสดีครับ จองเลขทะเบียนนะครับ ครับผมเป็นใครครับ อ๋อ เรื่องคำขอและรับบัตรคิว ได้ พอเราได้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 มาถึงชั้นสี่แล้วก็ใบวิ่งคำขอ ก็จะมีเขียนหลักๆก็วันที่แล้วก็ชื่อแล้วก็เลขบัตรประชาชนแล้วก็ต่อไปก็ เลขที่เราต้องการ วันนี้หมวดวันนี้ยี่สิบสามธันวาก็มีจดทะเบียนวันละหนึ่งพันคัน หมวดต่อไปขอสอสองขอ ต่อไปเราก็มาเลือกเลขตรงนี้ที่เราต้องการ เลขอะไรวะ เดี๋ยวเราใส่เลขตรงนี้ สี่เก้าแปด ใช่ไหม น่าจะใช่ ต่อไปก็รับบัตรไปรับบัตรคิว ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการจองเลขทะเบียนจักรยานยนต์นะครับอ่าถ้าเกิดใครอยากมาสะดวกมาเองครับค่าใช้จ่ายไม่เสียเตรียมบัตรประชาชนแล้วก็ ใบซื้อขาย อ่าใบซื้อขายที่ออกโดยที่อ่าทางทางเซลล์ที่เราซื้อรถนะมาที่ อาคารสอง แล้วก็ขึ้นไปชั้นสี่นะครับเจอประชาประชาสัมพันธ์แล้วก็ถามตามขั้นตอน ง่ายมากง่ายมากได้แล้วครับที่เหลือก็รอรอเวลาอย่างเดียว